เป็นไงพี่ตั้มเรียบร้อยน้องชายไปเถอะเออแล้วเดี๋ยวก็เกิด เอ้ยกลัวอะไรกันเยอะอ้วนนั่นไปเถอะ ครับขอบคุณพี่ตั้มมากครับช่วยเหลือ
We can dance and dance and eat an ice cream. Everybody dancing all along. Try to do it, sing a happy song.
Overnight is my world, is light, and it goes in the day, nothing matters is the night, time to shine. I, I leave the morning to just up the night. I haven't got the will to try and fight. I face them tomorrow, so I guess I just believe tomorrow never comes.
เรามาทำอะไรอ่ะ
มาดูหมูบินเฮ้ยไก่บินน่ะ
ฉันมากับพี่ตั้มอย่า
พี่ตั้มกลับไปแล้ว
ฮะ พี่ตั้มกลับไปแล้ว
ใช่
เขา เขาไปจริงๆ
จริงๆ
พี่ตั้ม
ไม่เอานะ อย่าร้องตรงนี้นะ อายเขา ทางนี้สิ
ไม่น่าเชื่อเลยทำไมเขาทำกับฉันอย่างนี้ผู้ชายเฮงซวย
ใช่เขาน่ะเฮงซวยไม่ได้ท่า
น่าเบื่อที่สุด
น่าเบื่อจริงๆ
คนใจเท่านี้นี่นะชาติ
ใช่ พูดอีกก็ถูกอีก
ผู้ชายในโลกไม่ได้มีเขาแค่คนเดียวหรอก
จริงด้วยมีอีกเยอะไป
ฉันจะไม่ใส่ใจเขาอีกต่อไป
ใช่ คนเจ้าชู้กลอกกลิ้งดีแต่หลอกผู้หญิงวันวัน
พอพอไปที่เถอะ ก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นสักหน่อย
อ้าว
ฉันก็พูดไปอย่างนั้นล่ะไม่รู้เรื่องเลยเธอเนี่ยบ้าบ้าที่สุดเขาดีกับฉันแล้วไหมทำไมถึงไม่ว่าเขาล่ะฮะ บ้า